แต่ของอยู่ของกินก็หลายอยู่เนาะนี่จะมีพืชผักหมากไม้หมากแตงหลายหมักถั่วผักกาดผักสลัดหมากแตง10,000
ເມືອງຈຳພອນບ່ອນນີ້ເຄີຍມີອະດີດ ຄວາມຫຼັງຝັງຕິດໃນຈິດເມື່ອຍາມຈາກລາ ເຄີຍຫຼິ້ນນ້ຳຄອງຫ້ວຍໜອງ ເກັບຫອຍປູປາ ບຶງຂາຍຂອງສອງເຮົາເຄີຍພາກັນໄປຫາບນ້ຳຍາມແລງ
ไปดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านคำน้อย
ยามเจ้า แต่ใจสุดแสน
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
ความรัก
คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาดนัดบ้านคำน้อย
น้ำสุยน้
ตลาดมันเปิดทุกๆตอนแลงหรือว่าตอนบ่ายวันเสาร์เนาะ
ำดอนแดงสัญญา
หลังจากที่พาพี่น้องเฮาเลาะเที่ยวตลาดนัด
นั้นมาแบ่งกัน
บ้านขามเท่าเนาะลัดมาทางบ้านคำน้อยบ่านี่ไปเบิ่งติดตามรับชมกันเนาะพี่น้อง
บ้านเฮาเคยอยู่ ดินดำน้ำสุ่ม
ฮอดแล้วตลาดนัดบ้านคำน้อยพี่น้องโอ้คนบ่ค่อยหลายสงสัยเพิ่นไปลิ้นบุญนะมื้อนี้
ดงมีขายของบ้านเฮาม่วนซื่นอุลานานหลายปีที่ได้จากมา
สบายดีน้อง เครื่องมือสองบ่ อ๋อเครื่องมือสองคุณภาพดีเนาะ
หลับตายัง ยังบ่เคยลืมทุกวันคืนนี้ยังคิดฮอดอยากคืนเมื่อก่อน
สบายดีไอ้
คนข้างบ้าน
บ่ไปเที่ยวงานบ่อ๋อโดยมื้อแลงก็ไปเลย <laughs> โดยมาเที่ยวงาน
อีกบ่นานได
โอ้ ตลาดนัดบ่ใหญ่พอ้ปานใดเนาะบ่ซ้ำบ้าน
เงินจักหน่อย
ขามเท่า
สิจอ
ของอยู่ของกินก็หลายอยู่เนาะนี่จะมีพืชผักหมากไม้หมากแตง ลูกชิ้นฮอทดอก ปลาหมึก <laughs> เข้ากล้องบ่ ไม้เท่าไร ไม้10,000สุกแล้วบ่ อ้ายเป็นตาแซ่บเนาะ มาไม้หนึ่ง เอาแจ่วใส่เลยเด้อ จุ่มเลยเนาะโอ้คักขนาดนี้ จุ่มเลย แจ่วซีฟู้ด ลูกชิ้นปลาหมึก
ที่ได้จางมา หลับตายังฝัน ยังบ่เคยลืม ทุกวันคืนที่ยังคิดฮอด อยากคืนเมื่อก่อน
โอ้เทาก็มีนะ เทามันแก้ว
เออ สิลองเมืองเขานี่
คักๆๆเทา เก็บเองบ่แม่
นะ
หาเองบ่
เออ
เทาธรรมชาติเราเนาะ
เราธรรมชาติเฮา
คักอีหลี กำลังคึกคื้นเนาะพี่น้องเราเพิ่นกำลังมาเลาะมาเที่ยว ตลาดนัดติดแคมป์วัด
จักแล้วไปแล้วก็ว่าอยากได้40ตัวน้อยเนาะ มันน้อย อ่ะตั้มเพิ่นตั้มเพิ่น
<laughs> มักตอกมักแตงหลายมักถั่ว ผักกาดผักสลัด เผือกก็มีเนาะ โตยังฮะมดแดงบ่ฮะ
อันแม่เพิง
โอ้แม่เพิ่ง ลูกเพิ่ง
กองละสามหมอกหน่อไม้
มกยังฮะมกหน่อไม้ มักเพชรได้กองเท่าไหร่
กองละ10ลูก
กองละ10
อันนั้น
ฮะกองหนึ่ง มักเพชร
มาซื้อเผือกนี่นะ
มักแตง10,000
ไปจ่ายต่อ
สุกแล้วบ่ฮะยาย เพิ่งฮะ ของเจ้าบ่
กองละชาวบ่
กองละ20เนาะ
โดย สุกแล้ว
เอาอันนี้ช่วยยายเพิ่น ถุงหนึ่งเด้อ
แม่บ่มีแนวขายแม่ขายแต่ตัวนี้
ฮะ เอา ของไผซั่นนี่
ของแม่คือกันเอาซอยแม่ก็ได้
เอาเผือกช่วยเพิ่นก็ได้ หัวเท่าไหร่ยาย
ซอยนี่นี่ โล25
บ่เผือกเพิ่นน่ะ
ซอยโล25แล้ว
โล25ครึ่งโลก็ได้ เอาหัวหนึงก็ได้ฮะ
หัวนึงเท่าไรนี่ คนจะชื่อซอย
บ่ฮอดโลติ
มาต้มมาต้ม คนจะชื่อ
อุดหนุนยายเพิ่นเนาะ
เขาช่าง
ไปมีซิงบ่ เผือกหวานบ่
ซื้อแล้วว่าลูกเผิง 20,000 เนี่ยนะ
ผักอะไร <laughs> ได้แล้วขอบใจไหมขอบใจอะไร
เคยกินอยู่บ่ลูก
บัวมาซื้อบ่ผักบัว
ไปแล้วขอบใจขอบใจ
ผักบุ้งก็มีผักบัวก็มีซื้อช่อยเนี่ยลูกเอ้ย
<laughs> ไม่น่าไหม
นี่ข้าวเจ้ามาซื้อบ่
ขอบใจขอบใจ
แงนไปเบิ่งผักกันเลย
อาหารธรรมชาติก็มีหลายพี่น้อง
ไก่แม่เขาจะได้ พันหน่อยพันไก่แม่มีบ่ปันเขาแน่
มาเที่ยวได้มาเลาะมาเที่ยวได้พี่น้องตลาดนัดบ้านคำน้อยติดแคมทางไปเมืองจำพรเนาะ เดินทางต่อพี่น้องออกไปทางหลัก35แล้วก็ลัดสู่ นครไกรสอนโตแขวงสะหวันนะเขต สิเข้าไปพักอยู่ทางนครไกรสอนพี่น้อง ตื่นเช้ามาแล้วสิพาพี่น้องเขาไปเลาะไปเที่ยวตลาดเช้า สวรรค์ไซ ฮอดบ้านหลัก35แล้วพี่น้อง เป็นเขตจุดซุมเป็นบ้านใหญ่ เป็นบ่อนจุดพักรถ บ่อนแวะกินข้าวกินน้ำของนักเดินทางเนาะ เป็นบ้านใหญ่อีหลีได้มีตลาด มีปั๊มน้ำมัน แล้วก็มีการขายปิ้งไก่ ปิ้งไก่แซ่บคือเซโนพี่น้อง แต่นี่หาเซโนประมาณ20กว่ากิโลเมตรบ่ได้ไกล แต่ว่าจากหลัก35หาตัวแขวงสะหวันนี่30กิโลเมตรนะ นี่เป็นเส้นทางเลขที่13ใต้ ทางขึ้นเวียงจันทน์ลงปากเซ ไปแวะใส่น้ำมันก่อนพี่น้อง แล้วจึงเดินทางต่อเนาะ ไปแวะใส่อยู่ปั๊มปตท.มีปั๊มน้ำมันปตท.พร้อม ไปเดินทางต่อพี่น้องเข้าสู่นครไกรสอน จากนี้ไป30กิโลเมตร แต่ตัวบ่ไกล อยู่บนนี้จะมีทางสามแยก เลี้ยวขวาแม่นขึ้นทางเซโน ขึ้นทางนครหลวงเวียงจันทน์ไปซื่อแม่นเข้าโตแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้บ่าวสอนเดินทางมาฮอดบ้านซอก หลายๆคนคือที่รู้จักเนาะบ้านซอก เป็นที่มาของ ขับลำสี่จังหวะ ในสะหวันนะเขต นั่นก็คือลำบ้านซอกพี่น้อง ลำคอนสวรรค์ลำพุทธไทย ลำตังหวายแล้วก็ลำบ้านซอก ขับลำสี่จังหวะอยู่ในสะหวันนะเขต เป็นบ้านใหญ่ได้บ้านนี้ เป็นบ้านใหญ่อยู่เขตซานเมือง นครไกรสอน อันนี้เข้าหาเทศบาลแขวงกับบ่ไกล 4-5 กิโลเมตรนะพี่น้อง อยู่ติดกับบ้านยางสูงใกล้กับบ้านห้วย ฮอดเขตเทศบาลเมือง นครไกรสอนแล้วพี่น้อง บ่แม่นเมืองเนาะเพิ่นเปลี่ยนเป็นนคร ใช้เวลาบ่โดนเนาะขี่รถจักรมาประมาณ 30 กว่าหรือว่าประมาณ 40 ระยะทาง 30 กิโลเมตร ทางดีเนาะรถบ่หลาย แต่ว่าเข้ามาในตัวเมืองรถจะหลาย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปไว้ ซ้ำนี่ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี